สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง MY NAME TAS นะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับว่า ไอตอนเราสตาร์ทไปแล้วนะครับมันเร่งไม่ขึ้นนะครับมันเหมือนกับมันวูบนะครับ ไอตอนที่เราสตาร์ทไปแล้วเราเร่งไปมันสะดุดแบบตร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 มันสะดุดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับว่ามันสะดุดแบบไหนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับมันเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสตาร์ทไปแล้วนะครับมันเร่งไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามันเป็นเกี่ยวกับตรงไหนนะครับ นี่นะครับมาดูกันเลยนะครับนี่นะครับ มันเป็นตัว ปรับตั้งคาบูนั่นแหละครับ มันเป็นตัวจูนคาบูนั่นแหละครับ นี่นะครับมันเป็นตัวตรงนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับมันเป็นตัวตรงนี้นะครับนี่ ตัวนี้ตัว ตรงนี้มันเป็นตัวปรับที่เราตั้งคาบูนะครับว่าถ้าเราอยากให้เสียงมันตรึเราก็หมุนตัวนี้นะครับ นี่นะครับหมุนตัวนี้ หมุนตัวนี้เข้าไปนะครับนี่นะครับมันจะได้ยินเสียงแบบตรึค้างไว้นะครับแต่ถ้าเราหมุนตัวนี้ไปด้วย มันก็จะช่วยให้เราเร่งรอบได้จัดนะครับแต่ถ้าเราหมุนตัวนี้ไปเสมอกันนะครับตอนนี้มันไม่เสมอกันนะครับนี่ครับตอนนี้มันเป็นตัว เหมือนกับตั้งให้เหมือนกันนั่นแหละครับแต่เราต้องดึง สมมติว่าถ้าเราจะผ่อนในตัวข้างหน้านี้ ลงนะครับ เราก็ต้องดึงเอา ตัวที่สองตรงนี้ให้เสมอกันด้วยนะครับแต่ถ้าเราไม่เอาให้เสมอกันนะครับเสียงมันก็จะสะดุดนะครับแต่ถ้าเราเร่งไปนะครับเสียงมันก็จะสะดุดนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งตัวนี้เข้าไปข้างหน้านะครับให้มันเสมอกันกับ ตัวที่เราตั้งไว้นะครับข้างหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งตัวข้างหลังเข้าไปที่ข้างหน้านะครับดูนะครับ แล้วผมจะทำการสตาร์ทดูอีกทีนะครับ ว่ารอบมันจะเร่งจัดกว่าเดิมไหมครับ ขอดูนะครับผมจะตั้งไปข้างหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมตั้งไอ้ตัวนี้ออกนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับตั้งให้มันเสมอกันนะครับ นี่นะครับตั้งให้มันเสมอกันนะครับนี่นะให้ นี่ครับให้ตรงนี้มันเสมอกันเลยนะครับให้มันเสมอกันแบบ ตรงกันเลยนะครับนี่นะครับ นี่ไอ้ตรงนี้ให้มันเสมอกันหมดเลยนะครับไอ้ที่ปรับจูนคาบูหรือว่าปรับตั้งคาบูนั่นแหละครับเดี๋ยวมาดูผมสตาร์ทอีกทีนะครับว่ามันจะ เร่งไปมันจะหมุนได้จัดไหม มาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับจัดไหมครับเร่งแบบมันขึ้นแบบ แงดแงดเลยนะครับมันขึ้นแบบปืดปืดเลยนะครับนี่ครับตั้งตรงนี้มันเสมอกันนะครับ นี่นะครับเราตอนเราปรับเราก็ตั้ง ตัวนี้ไล่ไปทีละนิดหนึ่งนะครับไล่ไปทีละนิดหนึ่งแล้วก็ เราก็ ปรับตัวที่สองให้มันเสมอกันนะครับแล้วเราก็เร่ง เหมือนกับผมทำเมื่อกี้เลยนะครับ เร่งปรับไปนะครับ ถ้ามันไม่ได้เราก็ปรับหมุนเข้าไปอีกนะครับและเราก็ปรับอันที่สองหมุนเข้าไปอีกนะครับหมุนไปทีละนิดนะครับแล้วเราก็ เร่งดูนะครับว่ามันได้ไหมว่ารอบมันได้ไหมนะครับแค่นี้เลยนะครับครับสำหรับวันนี้ผมก็ เอาความรู้นิดๆหน่อยๆมาฝากนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับพอดีผมซ่อมเครื่องสองอันเลยนะครับนั่นนะครับเครื่องนั้นด้วยนะครับเครื่องนั้นมันเร่งสะดุดเหมือนกันนะครับผมก็เลยตั้งนะครับ ตั้งให้มัน ให้ตรงนี้มันเสมอกันเหมือนเดิมเลยครับนี่ครับ นี่นะครับไอ้ตรงนี้นี่ไอ้ที่ปรับจูนคาบูนะครับสองตัวตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำได้แล้ว ก็ดีใจด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็จะเอาความรู้อะไรมาฝากทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ